ที่รักชาติ
ลูกเป็นยังไงบ้าง
โจรับโจเซ
ราชา
มาถึงผู้เป็นแม่กาวิน
ราชาลูกแม่ เกิดอะไรขึ้นใครทำร้ายลูก
ฉันไปออกทัพ ของกษัตริย์อินทปัต ไปเจอกับขุนพลคนหนึ่ง มันทำร้ายฉันมา
ใครกัน ใครทำร้ายเจ้าบอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะ
มันชื่อว่าขุนพลเดินชัยจ้ะแม่
อีเรื่อง ดี ถ้าเป็นมันก็ดีเหมือนกันที่นั่นไปกับแม่ ครั้งนี้แม่จะแก้แค้นให้กับลูกแม่เอง
อย่านะแม่
มันทำร้ายเจ้า แม่จะฆ่ามัน ไปเร็ว
สมเกียรติ กลับกลายเป็นความแค้นเมื่อรู้ความว่าขุนพลเริงชัยเป็นบุคคลที่ทำร้ายผู้เป็นลูก
ยังไงอีกวะ
มาแล้วครับ
มึงยังไม่เข็ดหลับ
สองผัวเมียมาเจอกันแล้ว
กาวิน กาวิน กาวินกาวินจ๋า
โอ้โห
โอ้ย
นี่
อุ้ยเจ็บโอ้ยลืมตัวว่าเจ็บ
ตอนหน้าตอนหลังไม่ถูกเลยนี่เลยนะ เราใช่ เราไม่ได้เจอกันสักที
กาวิน คิดถึงเมียเหลือเกิน
หญิงเมืองอินทปัตก็มีสักวาจา ก็ผัว ก็ผิดสัญญา จะขอ ค่าหัวเสีย หยุดเดี๋ยวนี้ อย่าเข้ามานะ มึงทำร้ายโลกกู
โอ้เมียจ้า กาวิน ผัวยังได้ยินคำด่า
ไม่ต้อง
เมื่อผัว มาผิด สัญญา
มีหน้ามาพูด
ยอมให้ด่า ผัวเสีย ถึงเมียจะด่าผัวก็ จะฟัง เพราะผัว นั้นยัง รักเมีย
หยุดอยู่นี่เลยค่ะ ถอยไป ถ้ามึงไม่อยากตาย
กาวิน เจ้าอย่าทำแบบนี้เลย เจ้าก็รู้ ว่าเจ้าสู้พี่ไม่ได้หรอกกาวิน
คุณพลเริงชัย อย่าดูถูกเรานักเลย เจ้าทำร้ายลูกชายของเรา เพราะฉะนั้น เรื่องระหว่างเรามันจบไปตั้งนานแล้วแต่ว่าวันนี้ กูตั้งใจจะเอาชีวิตมึงถ้ามีฝีมือ มึงก็เข้ามา
เอาได้กาวินถ้าเจ้าพูดเช่นนี้ อย่าหาว่าข้าไม่เตือนแล้วกัน
ระวังตัวนะแม่
เฮ้ย
ขุนพลเริงชัยยังมีเยื่อใยกับกาวินอยู่เสมอครับ
เดี๋ยวเลยนะ ถ้าเข้ามาอีกทีนะ กูจะตัดให้เป็ดกิน ตัดอะไรอ่ะ ทำไม
หมดด้วยความรักไปซะแล้ว
นิ้วเหรอ ตัดนิ้วพี่เลยเหรอกาวิน
แหม มีอยู่หน่อยนึง คิดอะไรคิดอะไรหมายถึงนิ้วหมายถึงนิ้ว ติดอยู่เลยแล้ว
กาวิน
แม่ยา แม่ยา แม่ ตุ้มงแม่ตุ้มง โอ้ยแม่ ตุ้มง
แทงที่สวงอกไปซะแล้ว
ตุ้มงแม่
แม่ขอโทษลูก
แม่
แม่ขอโทษ
โอ้
แม่แทงลูกแม่ไม่ได้ตั้งใจลูกบอกแม่ขอโทษ
แม่ ทำไมแม่แทงหนูแบบนี้ นี่มันจะฆ่ากันทำไม
รัชชา
ใครนะพี่
แม่ขอโทษรัชชามานี่ลูก
โอ้
แม่ทำผิดทำพลาดไปแล้วรัชชา
โอ้
ผู้ชายคนนี้ เขามีชื่อว่าตุ้มมง
โอ้ย
เขาเป็นพี่ชายของเจ้านะลูก
แม่
ส่วนคุณพลเดิม คุณพลเดิมใช่ของคุณพ่อของเจ้า
โอ้
นี่คือลูกที่จากไปกับกาวิน
พ่อ
นี่ใครอะแม่
น้องชายของลูกไง
นี่น้องพี่เหรอ
นี่เราได้เจอกันแล้วสามคนพ่อลูก
ไก่พี่หน่อย ไอ้หนู ไอ้หนู
ไหนนะลูก
พ่อคิดถึงจังเลยลูกสนใจกูก่อนไอ้เหี้ย โอ้ จะขาดใจอยู่แล้ว
พี่พงษ์อย่าเป็นอะไรนะพี่
พ่อ แม่ ก่อนที่จะสิ้นลมหายใจ อยากให้พ่อกับแม่ กลับมาอยู่ด้วยกัน เพื่อความสุขของเราในครอบครัว ได้ไหมโอ้
พ่ออยู่ตรงนี้ลูก
ได้ลูก
ได้ไหมจ๊ะ
ได้ลูกแม่สัญญา แม่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะลูกนะแต่ลูกต้องไม่เป็นอะไรนะลูกมอง
ลุง ลุง ลุงอยู่ไหน
ลุงมาหาแล้วมาหาหลานแล้ว
ลุง ลุง
ไอ้ตุ้มมง หลานของลุงโอ้โหโดนแทง
จะขาดใจ
โดนแทงลึกเลยลูก
เลือด
โอ้ย เลือดไหล ไหลแล้วลูก
ลุง
โอ้
โอ้ ดื่มไปก่อนไหมลูก
แทงตั้งนานก็ไม่ไหล ไอ้สัตว์เสือกมาไหลตอนเรียกกู
เลือดมันอั้นไงลุง
ขอได้ไหมใจเย็นไอ้ตุ้บง หลานลุงฉันไม่อยู่แล้ว
ขอให้ลุงดูแลพ่อกับแม่ฉันด้วย
เฮ้ย มึงจะไปไหนแล้วมึงอยู่กับหลานก่อนหลาน
โอ้ย
ใจเย็นลูก
ฉันไม่ไหวแล้ว
หายใจลึกๆ
หายใจค่อยๆหายใจนะครับลุงจะต้องไม่เป็นอะไร
ลุงฉันแน่นหน้าอกฉันแน่นหน้าอกลุงลุง ไอ้ลุง ไอ้ ไอ้ จะตายลุงไอ้
ตายซะไอ้เหี้ย เลือดไหลขนาดนี้ยังบ่นเหี้ยอะไรอยู่เลย
อยู่ไม่ได้
เออกูก็รู้กูก็อยู่ไม่ได้ เริ่มเหนียวแล้ว
ฉันต้องตาย แม่ ขอให้แม่อยู่กับพ่อ จะขอให้แม่อยู่กับพ่อดิ
ได้ลูก
จะขอให้แม่ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ใจดีไว้ลูก
โอ้ย
ตายสักทีเถอะลูก อย่าตายพี่พ่ออย่าตายนะลูกอย่าตายอย่าตายลูก
ฉันคงไม่มีลมหายใจอยู่ต่อไปได้ ฉันจะตายแบบราชสีห์
พี่ ใจไว้นะพี่เดี๋ยวหมอก็มา
ลุง ลุง ลุงจ๋า
ไหวไหมพี่มง
ฉันจะไม่ไหวนะลุง
กูก็ไม่ไหวเหมือนกัน ตายเสือไอเด็กเหี้ย รีบตายไปซะ แผลมึงน่าจะสมานไม่สนิท หมอคงไม่รับเย็บ
ฉันขอ ลาพ่อกับแม่ไป
ลุงมง ใจดี ลุงมงลูกพ่อ ลุงมง
อย่าเรียกไอ้เหี้ย
ลุงจะไปไหนแล้วหลานเรียก หลานเรียก
กูยืนเหนียวอยู่เลย
แล้วงาม วัดแห่ง
ไม่ไหวแล้ว
พระเส
เสียงไม่ไหวแล้ว ไอ้ตุ้มโม
โอ้ย
ตุ้มมงเริ่มทน
พระจ๋า
พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่ฟังเสียงพ่อให้ดีลูก
บาดแผลไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม
ที่แม่ เอ่ยปาก ศัตรู ประกาศของ ร้องขู่ กูจะขอสู้ ไม่หนี ไม่มีใครประคองกูเลยเหรอ
โบไม่ทำให้โบเลยเหรอโบ
มันอยู่ตรงนี้ แล้วยกดาบ ขึ้นจดดิน
ชมบทบาทของจำรูญศิษย์คุณปอครับ
แล้วตัดสิน ต่อไป
จำรูนก็มาเหรอ
ต่อแต่นี้ ลมหายใจ จะมา ใคร ผมมี ขอ ลำงามทั้ง ที่โด ทอง ลงเมือง แห่งองค์ ธรณี
คำใดวาจาใดที่ไม่สุภาพกราบประทานอภัย
ลุง ฉันลาก่อน
หมดเวลาทำการแสดงครับท่าน เดี๋ยวอยู่ลำวงกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนนะฮะ
มีลำวงด้วย
เดี๋ยวอยู่ลำวงกันก่อนนะครับ
เป็นเรื่องใหญ่แล้ว
แก้บนไม่ให้ฝนตกนะครับ
สองเทพบุตร